นี้มาเพื่อให้ทางแขกผู้มีเกียรติท่านประธานในพิธีท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการตลอดทั้งผู้บริหารจากต่างโรงเรียนที่มาร่วมพิธีเปิดของเราได้เห็นความสวยสดงดงามความยิ่งใหญ่อลังการของลือคำหาญวารินชำราบเรา
ถูกต้องค่ะขบวนตุงและขบวนขันหมากเบงนะคะของโรงเรียนลือคำหารวารินชำราบนะคะ
สวยงามมากครับคุณครูน้อยนาดาครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะขอให้เชียร์ลีดเดอร์ทุกคณะสีนะคะมาเตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีในเวลานี้ด้วยนะคะเชียร์ลีดเดอร์ทุกคณะสีที่จะร่วมแสดงโชว์ในพิธีเปิดนะคะขอให้มาเตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีในเวลานี้ด้วยค่ะ
นี่คือความยิ่งใหญ่อโหฬารคุณครูน้อยนาดา แต่ละคณะสีไม่ยอมกันนะครับวันนี้ ต่างก็คัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดของสีตัวเองออกมาเยือนโฉมเพื่อเราเห็นความยิ่งใหญ่อลังการในวันนี้ครับ
คุณครูโน่นะคะเราจะสังเกตว่าขบวน
ใช่ครับ
ตั้งแต่ขบวนพาเหรดโรงเรียนขบวนคณะสียิ่งใหญ่อลังการเพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะคะ
ใช่ครับ และผู้ถือป้ายโรงเรียน
นางสาววัชราภาพิมมานักเรียนชั้นม หกทับสิบสองค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบพระคุณคุณครูพักวัฒน์คำหวานอารมณ์ได้ดูแลความเรียบร้อยให้กับผู้ถือป้ายโรงเรียนอย่างสวยงามในวันนี้ และต่อไปคทากรดรัมเมเยอร์จำนวนเจ็ดคนของเราซึ่งประกอบด้วยนางสาว พัทลาดีเลิศนักเรียนชั้นม .ห้า ทับสิบสาม นางสาวเกตนกดวนใหญ่นักเรียนชั้นม .ห้า ทับสิบสาม นางสาวนัชชาพลบุรีนักเรียนชั้นม .หก ทับสี่ นางสาวมาริสาสิริพงศ์นักเรียนชั้นม .หก ทับสาม นายภูรินทร์ชัยชาตินะครับนักเรียนชั้นม .หก ทับสี่ นางสาว ปุญยิสาวนาไรนักเรียนชั้นม .หก ทับสอง และนางสาวพรณภาวารินนักเรียนชั้นม .หก ทับสาม นี่คือดรัมเมเยอร์คทากรจำนวนเจ็ดคนของลือคำหาญวารินชำราบซึ่งจะมีการแสดงต่อหน้าท่านประธานในพิธี ขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจอีกสักครั้งหนึ่งครับ ยิ่งใหญ่อลังการ นี่คือความสวยงามคู่น้อยนาดา เราไม่ได้เห็นกันเกิดขึ้นบ่อยๆครับ สี่สิบแปด ปีเราเพิ่งได้เจอครั้งนี้ครับ และจะเป็นตำนานความยิ่งใหญ่อลังการ เล็กๆไม่ใหญ่ๆลือคำหารทำครับ ความสวยงามของ คทาดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนลือคำหารวารินชำราบ ด้านบนศีรษะของพวกเราทุกคนเป็นโดรนท่าการท่าอากาศยานไร้คนขับครับเราบันทึกภาพความเคลื่อนไหวประมวลภาพเคลื่อนไหวเพื่อนำไปสู่การทำเป็นวิดีทัศน์ จัดทำพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่อลังการให้กับผู้มีเกียรติที่ไม่ได้เดินทางมาร่วมงานได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการของชาวพี่น้องฟ้าแดงของเราในการจัดแข่งขันกีฬาฟ้าแดงเกมของเราในครั้งนี้ครับ ทุกสายตาจับจ้องมาที่หน้าท่านประธานพิธีเพื่อชมความสวยงามของดรัมเมเยอร์โรงเรียนเบญจมานวารินชำราบเจ็ดคน อย่างยิ่งใหญ่อลังการ ปรบมือดังๆครับเป็นกำลังใจให้นะครับสุดยอดจริงๆ เป็นนั้นเรียบร้อยครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับ นี่คือความสวยงามที่แสดงต่อหน้าท่านประธานในพิธีครับตามด้วยธงชาตินะครับซึ่ง โดยนักศึกษาวิทยาทหารโรงเรียนเบญจมานวารินชำราบจำนวนกี่นายครับ สิบหกนาย ครับ อย่างสวยสดงดงามแล้วตามด้วย
ขบวนฝ่าสัญลักษณ์จำนวน สิบหก ผืน
ใช่ครับผม
โดยนักศึกษาวิชาทหารจำนวน สิบหก นายนะคะ
อ่าใช่ครับผม
และ
และตามด้วยธงฟ้าแดงจำนวนสี่คน นะครับแล้วตามด้วยธงกีฬาสากลธงสามห่วงจำนวนสี่นายนักศึกษาวิทยาทหารของเราแล้วตามด้วยธงฟ้าแดงของเรานะครับจำนวนสิบหกนายนี่คือความยิ่งใหญ่ต่อจากนั้นจะเป็นธงคณะสีแสดจำนวนแปดผืนครับโดยนักศึกษาวิทยาทหารและคณะของท่าน ตามด้วยธงคณะ สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินก่อนนะฮะแล้วตามด้วยธงคณะสีแสดนะครับสีละแปดนายต ตามด้วยธงคณะสีเหลืองตามด้วยธงคณะสีม่วงสีชมพูและสีเขียวขอเสียงปรบมือให้นสทของเราด้วยครับ ทุกคณะสีมีความหมายหมดครับแล้วคณะขบวนพาเหรดสีแรกนะที่จะนำขบวนผ่านหน้าท่านประธานในพิธีครับคณะสีน้ำเงินหัวหน้าคณะสีคุณภูมิรัตน์หมอนเสมอครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะและกลุ่มสาระการงานอาชีพนะครับประธานคณะสีนางสาวชวิสาใจแน่นครับมหกทับหนึ่งครับผู้ถือป้ายคณะสีนางจะจิรัชยาครับอาริภูนะครับมหกทับหนึ่ง คทากรไม้หนึ่งครับนางสาววชิรยานะครับศิลาพลมหกทับสิบสองไม้ที่สองนางสาวอุสามณีธาราศรีครับไม้ที่สามนางสาววิลาสินีไม้ที่สี่วรากรไม้ที่ห้าปิยะคเนแน่นและไม้ที่หกนภัสสรนะครับพุ่มริ่งนะครับผู้ถือธงโรงเรียนนายวชิรวิทย์บุญใหญ่และผู้ถือธงโรงเรียนอีกแปดผืนครับ ความหมายของคณะสีน้ำเงินครับ คอนเซ็ปต์ของคณะสีอารยธรรมของโบราณนะครับโดยนายนายนรินยานะครับบุญแถมชั้นมทับหนึ่งครับคอนเซ็ปต์ป้ายที่สองนะครับผู้นำเชียร์อับ สอนสลานนะครับและก็ตามด้วยแม่นมและบริวารอันนี้เป็นส่วนของขบวนของสีน้ำเงินตัวละครประจำทีมครับนายประพลและก็นางสาวพัชราภา แต่งตัวถุงนะครับเป็นตัวตุงนะครับถือตุงนะครับนายสุภกฤษสิทธิชัยนายศาสตรานายพีรพัฒน์นะครับอันนี้เป็นส่วนของคอนเซ็ปต์ของสีน้ำเงินนะครับนายมงคลแต่งตัวเป็นพระเจ้าเกติยะชัยวรมันนะครับและนางสาวพัชราภาแต่งตัวเป็นนางนาคราชโสมานะครับ ชื่อคอนเซ็ปต์ของคณะสีน้ำเงินอารยธรรมของโบราณขบวนพาเหรดคณะสีน้ำเงินได้แรงบันดาลใจมาจากนครวัดประเทศกัมพูชานะครับและการกวนเกษียรสมุทรเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ถือกำเนิดเกิดนางอัปสราขึ้นมาในขบวนของคณะสีน้ำเงิน จะประกอบไปด้วยนางนาคโสมานะครับและพระเจ้าเกาชินยะนะครับชัยวรมันนางนาคโสมาเป็นพระกษัตริย์ยานีแห่งอาณาจักรฟูนานนะครับครองราชย์ในช่วงประมาณศตวรรษที่หนึ่งนะครับนับเป็นปฐมกษัตริย์และกษัตริย์ยานีองค์แรกของประเทศกัมพูชาพระนางทรงอภิเษกสมรสกับพราหมณ์ชาวอินเดียคนหนึ่งนามว่ากามภูสวยัมภูวะนะครับหรือเกาชินยะชัยวรมันนะครับซึ่งต่อมากลายเป็นผู้ครองราชย์ในพระนางนาคโสมาขอเสียงปรบมือให้คณะสีน้ำเงินหน่อยครับ สุดยอด
ครับ ตามมาด้วยนะครับคณะสีแดง และข้อมูลขบวนพาเหรดนะครับของคณะสีแดงหัวหน้าคณะสีคุณครู ธนรัตน์วิทยาขาวนะครับกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประธานสีนางสาวดารารัตน์ ตันดีกุล น้องตานะครับม หกทับสี่ ผู้ถือป้ายคณะสีนางสาวพิทยาพรมงคลเสริมคณะไม้ที่หนึ่งนายบรรณวัฒน์มางามนางสาวอภิญญา สุขบางนางสาวสิริรัตน์ศรีเจริญนางสาวดารารัตน์ตันดีกุลและนางสาวรัชชิดา สาริศ ผู้ถือธงฟ้าแดงนางสาวสิริพรเอกวงศ์ และก็ตามมาด้วย ธงคณะสีแปดผืนนะครับ คุณครูคณะสีนะครับ ประกอบไปด้วยคุณครูจิรพร ธรรมยะคำแจ้งนะครับคุณครูวิทยาภาคำปูนกคุณครูดารณีศรีใส และคุณครูธัญญารัตน์ศรีสุวรรณ คอนเซ็ปต์นะครับคอนเซ็ปต์ ไม่ทัน The Pirate Kingdom เป็นโจรสลัดนะครับ สวยครับ โอ้ยไม่ทัน แจ้งเลยว่าไม่ทันเพราะว่าข้อมูลเยอะมาก เอาชมกันว่าสวยกันแล้วกันไม่ต้องอ่าน อธิบายตามความเป็นจริง เลิศเลอ perfect สวย โสด หน้าทุกคน สวยโสดสดสดจริงจริงโจรสลัดวันนี้ไร
ครับมาในคอนเซ็ปต์ของทีม Pirate Kingdom ครับเด็กหนุ่มโจรสลัดที่มุ่งเน้นการผจญภัยตามล่าหาสมบัตินะครับที่ลงเรียกว่าวันคล้ายกันแต่ยังในบรรดาที่ยังลมหายใจนะครับในส่วนของนี้และยังไม่มีผู้ใดรู้ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่แท้จริงเพียงเป็นสมบัติของโกลดีโรเจอร์ครับผู้เป็นราชาโจรสลัดครับขอเสียงปรบมือดังๆให้คณะสีแดงหน่อยครับ
จะเป็นโจรสลัด ก้มหน้าก้มตาอ่านอย่างเดียวเลย ข้อมูลเยอะมากครับความอลังการเจ็บใจเลยงานนี้
ต่อไปนะคะ
ครับตามด้วยสีเหลืองครับ
ต่อไปเป็นคณะสีเหลืองนะคะขบวนคณะสีเหลืองนะคะหัวหน้าสีก็คือจ่าสิบเอกหญิงสุภารัตน์มงคลแก้วนะคะประภากรคุณธรรมพานุพงษ์ส่งเสริมค่ะ ผู้ถือป้ายนางสาวชาติมานครคำนักเรียนชั้นม หกทับสิบสามประภากรไม้หนึ่งนายมนูนบุตรเพชรม สี่ทับเก้านางสาวพัชดาสุวรรณกูฏม ห้าทับสิบเอ็ดนางสาวยานิสาการพักดีม ห้าทับสิบเอ็ดนะคะผู้ถือธงนะคะคือนายศิรพัฒน์นะคะแล้วก็ธงสีอีกแปด ประจำสีนะคะอีกแปดคนนะคะ ไฮไลท์นะคะไฮไลท์ของที่นี่นะคะคุณครูประจำสีของเรานะคะมิสเตอร์โรเวนคริสโตเฟอร์ฟาเฮมิสเตอร์ดาเนียลจานินนาวัชเชมิสเตอร์จอห์นนี่อัลฮันคาโดและมิสเตอร์วาเฮนัทชาค่ะ
Hello. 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 Hi. Hello.
คอนเซ็ปต์ป้ายคอนเซ็ปต์ฟังก่อนนะคะป้ายคอนเซ็ปต์ดิฉันนะคะคือนายณัฐพงษ์นิลทรัพย์นักเรียนชั้นม
Good morning and good afternoon.
หกทับสิบสาม นางสาวศิวการเมืองฤทธิ์ม สี่ทับเก้านะคะแล้วป้ายคอนเซ็ปต์มีป้ายคอนเซ็ปต์อาเธอร์อาร์มี่ด้วยนะคะ ตุงนะคะตุงมีทั้งหมดนะคะหกคนนะคะตุงคอนเซ็ปต์จะเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็แต่งตัวตามธีมนะคะธีมของ เราคือทีมอาเธอร์นะคะคือนายจักรินทร์ยากรสิริคุณนักเรียนชั้นม .ห้า ทับสิบเอ็ด นายรัชนาถคำแน่นม หกทับเจ็ดซึ่งเป็นพ่อมดเมอร์ลินค่ะ ความหมายของพาเหรดนั่นหมายความว่ามีพ่อมดเมอร์ลินเป็นคนสำคัญนะคะ โดยมีดาบนะคะมีดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์นะคะซึ่งดาบนี้ใครสามารถดึงได้คนนั้นจะได้ครองเกาะอังกฤษนะคะ และผู้นั้นไม่ใช่ใครเลย นั่นคือหนุ่มน้อยอาเธอร์และได้กลายเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเกาะอังกฤษขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีเหลืองด้วยค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับวงดุริยางค์สถานโรงเรียน เทศบาลวารินพิชาชาติค่ะ นำโดยดรสราวุฒิทองคำนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวารินพิชาชาตินะคะ
ตัวเล็กๆน้ำหนักมือหนักมากเลยนะครับตั้งแต่เดินเข้ามาโรงเรียนโรงเรียนวารินนะครับเสียงดังมาก ต่อไปเป็นขบวนสีม่วง
ต่อไปนะครับ ชมความยิ่งใหญ่ของสีม่วงนะครับขอเสียงสีม่วงนะครับ นะครับ คณะสีม่วงนะครับ หัวหน้าคณะสีนะครับคุณครูเพลินนวลพลพวงไพรนะครับกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ และก็ประธานสีนะครับนางสาวปัตรา มงคลนำนะครับชื่อเล่นออมแอมนะครับ แล้วก็มาในทีมนะครับ Prince of Greek นะครับนะครับ แล้วก็ คณะสีนะครับประธานที่หนึ่งนะครับนางสาวอาทิตยากิจสินนะครับหกทับเก้าประธานหมายที่สองนะครับนายวิเศษ ชาติเจริญเกียรตินะครับประธานหมายที่สามนะครับนางสายรัตนรัตน์สุทธิวงศ์นะครับ แล้วก็นะครับ อ่า นะครับมาในทีมนะครับ Prince of Greek นะครับอ่าเป็นลักษณะของ พระเจ้าโมเสสนะครับนะครับโพฟาโรห์นะครับเป็นการได้ไม้เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับได้ข้ามแม่น้ำทะเลแดงนะครับด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของแม่ ไม้นะครับก็เลยทำให้สามารถที่จะ พ้นในเรื่องของการเขาเรียกว่าการข่มเหงเป็นอิสระในเรื่องของการฆ่าทาเรือนฉะนั้นในลำดับต่อไปนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีม่วงนะครับ
และต่อไปวงโยธวิโรงเรียนเทศบาลสุขสำราญ
นำโดยดรสำลีพระคำนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ
สุดยอดครับอลังการมาก เสียงกลองดังกระหึ่มมากครับเป็นต้นแบบตัวอย่างครับยูนิฟอร์มสวยงาม ดุริยางค์มีความพร้อมเพรียงนะครับขอขอบคุณมาโอกาสนี้ด้วยนะครับลูกนักเรียนนะครับขอบคุณท่าน ที่อาจารย์ดร ขวัญพุทธนะครับ ขวัญชมพูนะครับและภรรยาผู้การเทศบาลบ้านเชียงสันกลางนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ดุริยางค์โรงเรียนเทศบาลบ้านเชียงสันกลาง
และนอกจากวงดุริยางค์แล้วนะคะยังขอขอบคุณสำหรับขนมนะคะที่ดูแลของคุณครูและก็นักเรียนของเรานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะและตามมาติดๆนะคะด้วยคณะสีชมพู หัวหน้าคณะสีชมพูหน้าตามาดีหนุ่มธนนันท์ภาษาไทยค่ะและกระดานสีนางสาวพัชรบำรุงพงศ์ค่ะมาในทีมมังคลากาลีค่ะ ผู้ถือป้ายคณะสีนางสาวรุ่งวิชาคำสุขค่ะและกระดากรสามไม้นะคะประกอบด้วยนางสาวนิสนันฟ้าสูนางสาวปณิตาเกิดอาและนางสาวปรินีจิตรัตนาค่ะและผู้ถือธงฟ้าแดงนางพัชราจันเติมผู้ถือธงประจำคณะสีทั้งแปดสีค่ะ
นี่คือตอนนี้แหละนะครับคณะสีชมพูทีมคณะสีเป็นไงฮะ
ค่ะ ค่ะและคณะครูนะคะที่ร่วมเดินในขบวนพาเหรดนะคะได้แก่คุณครูปิยดาศรีทาค่ะคุณครูสุภัทราโชคชัยคุณครูพัชราเงินมั่นและคุณครูกุณาจันโลศรีค่ะ
สุดยอด
ค่ะป้ายคอนเซ็ปต์มังคลากาลีค่ะ
มาแล้วครับ
และป้ายคอนเซ็ปต์นี้นะคะ การปตีมหาเทพสตรีศรีศิวายะค่ะ ประกอบด้วยนะคะ มีรูปพระบรมพระบรมฉายาลักษณ์นะคะพายพุ่มเงินพุ่มทองนะคะป้ายแรกการปตีมหาเทพสตรีนะคะอวตารเทวีกาลีมาผ่านสักการอารุณราชค่ะผ่านสักการะอารุณ
การสักการะ รา
อารยอินทุราลิทานของกาลีค่ะ และการแต่งตัวนะคะทั้งแปดนางนะคะประกอบด้วยพระแม่กาลีพราหมณ์นางสนมนางสนมนะคะ
สุดยอดสุดยอด และอะไรครับผมตอนนี้
ในวันนี้นะคะ
โลกมาหรืออะไรเนี่ย
คุณครู กาลีค่ะ ซึ่งชื่อครูมาในทีมมังคลากาลีค่ะ
สุดยอด
ซึ่งขบวนพาเหรดนะคะถ่ายทอดเห็นถึงการกุศลสักการะพระแม่กาลีมหาเทวีผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงมีพลังอำนาจมหาศาลมีทั้งดุร้ายผิวพรรณดำขัดและนิ้วยาวถึงทรวงอกคอยปราบความชั่วทั้งปวงตามความเชื่อของชาวฮินดูนะคะและตามด้วยนะคะนักเรียนสังกัดคณะสีที่ร่วมเดินพาเหรดจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน
ขอเสียงปรบมือ
สำหรับคณะต่อไปนะคะเป็นคณะสีเขียวค่ะเป็นขบวนพาเหรดของคณะสีเขียวหัวหน้าคณะสีคุณครู กลางพุทธดีประธานสีนายพานุพงศ์ผงพันธ์น้องเดียนักเรียนชั้นม หกทับหกนะคะ สำหรับวันนี้มาในทีม Action ผู้ถือป้ายคณะสีนางสาวผ่องวิไลการสุขคณากรไม้หนึ่งนายอุตมราชปัญญาคุณคณากรไม้สองนางสาวณัฐพรสาวเวชและคณากรไม้ที่สามนางสาวจารุโดไทยคารภูมิผู้ถือธงฟ้าแดงนายอัครวีนไพศรีผู้ถือธงประจำคณะสี นะคะสำหรับคณะคุณครูที่ร่วมในคณะสีนะคะนางสาวอาริยานางสาวพิมชนะนางสาวทิพย์สุดา สำหรับรถ ในขบวนแห่ที่กำลังผ่าน
อลังการมากครับ
ท่านประธานไปนี้นะคะเป็นขบวนแห่ Action Olympic Game เพื่อกีฬาโอลิมปิกโบราณนะคะซึ่งแต่เดิมเป็นเทศกาลการเฉลิมฉลองและบูชาเทพเจ้าซูสสำหรับขบวนนี้
ว้า ว
สื่อบรรยายถึงการเฉลิมฉลองหลังจาก ชัยชนะและการแข่งขันโอลิมปิกเกมเพื่อเป็นการคัดเลือกนักบวชหญิงนะคะที่ยืนอยู่คือนักบวชหญิงนาที่ชนะเป็นนักบวชแห่งองค์เทพีเฮรานนะยืนอยู่บนรถ และ ผู้ชายที่ยืนอยู่บนรถก็คือเด็กหนุ่มที่ชนะในการวิ่งแข่งขันและได้เป็นสามีของนักบวชหญิงแห่งเทพีเฮรานขบวนของเรานำหน้าไปนะสำหรับวันนี้นะ สำหรับขบวนนี้เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ที่คู่กับพระจันทร์และก็คงเป็นลัทธิที่นับถือชายเป็นใหญ่ที่เทวีให้ความสำคัญไปเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้คณะสีเขียวก็เป็นคณะสุดท้ายนะคะ
เสียงปรบมือดังๆนะสีเขียวไหมครับและขบวนสุดท้ายเรา ไม่สนุกไม่หยุดไม่ยอมพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ ขบวนกองยาว
เอ้า ขนใครไม่กระดิกกล้ามเนื้อใครไม่ขยับ ไม่ใช่มนุษย์ ขอให้เป็นอัมพาต ครับขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะครับ ขอเชิญท่าน นั่ง พักผ่อนตามอัธยาศัยเลยนะครับ เราจะโชว์ผลงานของตัวเอง เราจะโชว์ นะครับ ครับ เรียนแจ้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเนื่องจากเราจะเป็นการโชว์ฟีเจอร์ เราไม่มีการแข่งขันนะครับแต่เราจะโชว์ฟีเจอร์ทั้งหมดคณะสีนะครับด้วยความอลังการ นะครับ รายการต่อไป ก็ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
เชิญท่านประธานครับก็ส่งผู้ท่านต่อไปครับ ต่อไปครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ในขณะที่วงดนตรีของเรานะคะกำลังนำขบวนนะคะขอเชิญชวนนะคะให้เชิญท่านผู้มีเกียรตินะคะ ลำดับนำโดย ขอเชิญเก่าโรงเรียนวงจำหารและคณะ โรงเรียนเทศบาลสองตึกโรงเรียนเทศบาลบ้านตึกสำราญโรงเรียนบ้านแดงโรงเรียนเทศบาลลาน และโรงเรียนบ้านตึกลานนะคะขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ตอนนี้นะคะขอเชิญ วงดุริยางค์ของเราประจำที่ ขบวนของ ขบวนพาเหรดในวันนี้นะคะหนึ่งขบวนพาเหรด
มาเด้ออีหลาเด้อ ครับขอบคุณนักศึกษาครับ และคุณสาระจะร่วมงานครับ ตอนนี้ที่อนุเคราะห์ทางด้านของ
ทำหน้าที่ไปทำหน้าที่ไป ผู้ใดมากวนทำหน้าที่ไป ผู้ใดนั่งอยู่ซื่อ